มากรุงเทพอีกเมื่อไหร่ ไม่รู้ ไม่บอก ถ้าไปแล้วถ้าตั้งใจให้เพื่อนหนีก็จะประกาศว่าโอเคอยู่กรุงเทพแล้วนะ แต่ถ้าอยากเจอจะทักไปหาใน inbox เลย <laughs> ไม่ได้ไลน์มาตั้งเกือบอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พอดีมีนิดหน่อย ไม่ได้อ่านหนังสือมา3-4 วันละ เอามาแค่สระแก้วก่อน สระแก้วเหรอ มึงครับ เพื่อนครับ พนมเปญสระแก้วนี่ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ พุงหล่อมากเลย พุงหล่อมากเลยคือแปลว่าอะไรครับผม <laughs> คือก่อนหน้านี้เราก็แบบว่าทำคลิปอ่านหนังสือเนาะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำละเราก็ คือเราทำไม่ต่อเนื่องอะไม่รู้ทำไง นิสัยไม่ดี สระแก้วถ้าอยากจะไปถ้ามีการนัดหมายก็จะไปได้นะ มีอะไรพิเศษไหมเพื่อน นายอยู่นายไปสระแก้วทำไม หรือว่ามารอรับผม เอารถมารับด้วย โอเคป่ะ ผมจำได้ว่าผมเคยนั่งรถไปกับคุณอะไปศรีราชาน่ะ สมัยเรียนนะ <laughs> ผมอะถูกคุณลากตัวไป เข้าใจเปล่า ซิกแพคหล่อไง ซิกแพคไม่มีครับมีแต่พุง <laughs> ลีนมากเลยนะพุง นิสัย <laughs> นิสัยนิสัยนิสัย คุณกอล์ฟ คุณกอล์ฟมงคลพิรมรื่น รื่นรมนะครับ เขาแต่งงานไปแล้วเอาดีนะครับคุณ โดนฟ้องไม่ช่วยออกค่าทนายนะ อะไรผมพูดอะไร คุณน่ะพูดอะไรของคุณ ผมบอกว่าผมไปศรีราชากับคุณ ผมไม่ได้พูดอะไรไหมล่ะนิสัย แน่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 ร้อนตัว ร้อนตัว รีบลบซะ <laughs> ไปทำอะไรพูดสิ ผมไปเป็นยามครับ ผมไปเป็นยามอยู่ศรีราชาอยู่ประมาณวันหนึ่ง <laughs> อ๋อ ออกจากไลฟ์มาคุยกันยาวเลยนะเพื่อน สำเนียงเป็นไงบ้างวะตอนนี้มาอยู่กัมพูชา3 ปีแล้วแบบว่าแบบ อยู่ไทยก็พูดไม่ชัด พอมาที่นี่ก็พูดไม่ชัดเหมือนเดิมใช่ไหม เอาจริงวันนี้คือปวดหัวมาก กินข้าวเสร็จปวดหัว กินยาว่าจะนอน พอนอนกินยาเสร็จปั๊บ อ้าว รู้สึกดีขึ้น พอดีขึ้นก็มาดูคลิปว่า เอ๊ะ เราต้องเกาะกระแสลิซ่าหน่อย ลิซ่า BLACKPINK ว่าเราก็อยากเป็นคนดังเนาะ เออ เราอยากเป็นคนดังเราก็เลยไปหาคลิปในมือถือเนาะ ทุกคนใช้ iPhone ทุกคนสามารถที่จะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ Android รุ่นแบบรุ่นท็อปๆเนาะ ผมก็ใช้แต่ iPhone แล้วก็มันมีแบบว่าภาพที่เราถ่ายแล้วมัน ระบุที่อยู่ที่เราไปถ่ายอะ ก็คือผมว่าเราไปเยาวราชน่าจะหลายครั้งอยู่ ก็เลยมาดูในมือถือ ปรากฏว่ายังมีคลิปอยู่ เยี่ยมมาก เลยเอาไปลงใน Facebook ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยวิวแล้วนะ <chuckles> ก็คือเกาะกระแสน้องลิซ่า BLACKPINK ว่าผมชอบเขา ผมเป็นแฟนคลับเขา แล้วก็ บอกว่าอะไร จะบอกว่า ลิซ่าเป็นหนึ่งคนที่ทำให้ผมมาดู K-pop ก่อนหน้านี้ผมไม่ดู K-pop เลย ผมดูแต่ไทย <chuckles> ใช่ไหมครับ ก็พอลิซ่าทำให้แบบ ลิซ่าเปิดใจผม นี่ฮะ ขออนุญาตแชร์นิดนึง แชร์ก่อน แชร์ก่อน เพราะว่าเราได้ไปเที่ยวเยาวราชมา อวดหน่อย อวดหน่อยครับว่า นี่ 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 ตอนนั้นผมขับรถแล้วผมก็ถ่ายตรงที่ลิซ่ายืนนี้เลย ยืนอะไรนะ